สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นในเกม ลานจอดรถพิศวงกันอีกเช่นเคยนะครับโดยในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในด่านที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และก็สามสิบสามนะครับโดยที่เอารถคันสีแดงออกจากลานจอดรถแล้วก็เอารถทุกคันเนี่ยครับสามารถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้เพียงอย่างเดียวนะครับเราดูจากหน้าจอที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะมีรถขวางอยู่สองคันด้วยกันนะครับเราก็ต้องเอาสองคันนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับดูท่าทางจะต้องขยับทีละล็อกนะครับทีละช่องนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับเอาคันนี้มานี้เพื่อให้คันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาสามคันนี้ขึ้นมานี่เลยนะครับ อ่า คันนี้เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บก็ เอาคันนี้ขึ้นไปอ่าคันนี้ขึ้นไปปุ๊บนะครับแล้วก็เอาสองคันนี้ลงมา สองคันนี้ลงมาปุ๊บทำไงต่อครับถอยหลังไอ้สองคันนี้ลงมาแล้วก็เอาสองคันนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะไม่มีรถคันไหนนะครับขวางรถคันสีแดงแล้วนะครับแล้วทำให้รถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถไปได้นะครับอันนี้ด่านในด่านที่สามสิบเอ็ดเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในด่านที่สามสิบสองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับรบกวนนิดนึงนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดปุ่มกดติดตามเนี่ยจะทำให้เป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในด่านที่สามสิบสองเนาะนะครับก็ดูจากลักษณะแล้วเราควรจะต้องทำการ เอารถคันสีเทายาวเนี่ยถอยลงมาให้สุด นะครับ อ่าแล้วก็เอาคันสีฟ้าขึ้นไปนะครับ อืมอืมเราก็ต้องเล่นกันครับเพราะถอยหลังนี้ให้สองคันนี้มาก่อนอ่า คันนี้เลื่อนขึ้นไปคันนี้ถอยลงมาครับ คันนี้เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปปุ๊บก็ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคันนี้เลื่อนขึ้นมาเอานี่ครับอ่าได้ละ นี่ถอยลงมาปุ๊บอ่าถอยมาให้สุดเลยนะครับแล้วก็สีเทาถอยลงมา อ่าปุ๊บเห็นไหมนะครับก็จะไม่มีรถคันไหนนะครับขวางรถคันสีเทาเลยเห็นไหมครับไอ้คันสีแดงเนาะนะครับแล้วก็รถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถไปได้นะครับโอเคนะครับอันนี้คือด่านที่สามสิบสองเนาะนะครับด่านต่อไปด่านที่สามสิบสามนะครับด่านนี้ด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับดูจากด่านนี้นะก็มีรถเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถคันสีขาวเนี่ยปัญหาอุปสรรคคือรถคันสีขาวมันต้องลงมาข้างล่างเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการอันนี้ก่อนนะครับ ไอ้คันนี้ลงมาครับเพื่อให้สองคันนี้ขึ้นไปสีแดงขึ้นไปครับ เอาคันนี้ขึ้นไปนะครับ และถอยหลังถอยหลัง อันนี้ไม่ต้องถอย มาทางนี้มาทางนี้ ถอยมาทางนี้ อ่ะ มันก็ติดสีแดงสีเทานี่เนาะ เออติดสีเทานี้ก็อืม ติดสีเทาคันนี้ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะปุ๊บอ่ะ ปุ๊บอ่ะสีเทามังนี้อ่ะสีเทามังนี้ ปุ๊บนะครับแล้วก็เอา อันนี้เลื่อน เลื่อนขึ้นมาเพื่อให้คันนี้ ถอยหลังมาดีกว่าครับ เพื่อให้มันติดสีขาวคันเดียว นะครับ ติดสีขาวคันเดียวนะ มันก็ได้สีขาวคันเดียวสิ ใช่ไหม เออ มันก็ได้สีขาวคันเดียว เออก็ถอยหลังมาถอยหลังมาก่อนครับ อืม ยังไม่ได้ไม่ได้ถอยหลังมาก่อนปุ๊บ ปั๊บ มาทางนี้อันนี้ถอยมาปุ๊บอ่า ถอยหลังมาถอยหลังมาปุ๊บ ถอยหลังมาก่อนครับ ติดสีเทาใช่ไหม ปั๊บ อ๋อ เอาแค่นี้พอ อ๋อฮ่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 อ สีเทานี้มา ปั๊บ อ่ะสีแดงนี้ไปสีขาวนี้ไป นะครับติดสีขาวนี้นะครับ เอ เราจะมา ติดที่ คันนี้ไม่ได้นะ นะครับไม่ได้นะ เอ อืมเดี๋ยวลองนึกก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆต้องนึกก่อนเพราะต้องเอาเลือด ปั๊บปั๊บไม่ได้ครับ ปั๊บ ปั๊บ มาทางนี้ครับ เออ ถ้าเอาสีเทาถอยหลังมาข้างหลังสีเทาแนวนอนเนี่ยถอยมาข้างหลัง จะได้ไหม ปั๊บ น่าจะได้อยู่นะเนี่ยถอยมาข้างหลังปุ๊บ คันนี้คันนี้ถอยลงมาป๊บ เพื่อให้อ่า อ๋อสีเหลืองมานี่นี่ลงมา ลงมา ขึ้นไป สีเทามาใช่ไหมครับ เออต้องอันนี้ปุ๊บมาปุ๊บอันนี้ขึ้นไปนี่ถอยหลังขึ้นมาโอเคได้แล้วนะครับ อ่าได้แล้วนะครับก็รถสีแดงออกไปจากลานจอดรถไปได้นะครับอู้ด่านที่สามสิบสามเนี่ยยากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับด่านต่อไปด่านที่สี่สิบสี่เนาะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Standing Teacher นะครับแล้วก็ในเว็บ ครูออฟ ดอท คอม เว็บไทยเทสออนไลน์นะครับมีคลังข้อสอบจำนวนเยอะมากมายเลยทีเดียวในการทำข้อสอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูออฟต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ